วันนี้มาลองทำคลิปจาก iPad ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเอาหุ้นของเซ็ตก็คือ BCPG มาลองวิเคราะห์บน iPad เป็นสีสันนะดูสวยงามนะเสียงอาจจะไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่ทราบเพราะว่าทำเป็นครั้งแรก ก็เอาเอาเป็นหุ้นตัวนี้แล้วกัน ตอนนี้เนี่ย BCPG เนี่ยเเป็นขาลงอย่างรุนแรงนะครับ ก็เมื่อวันพฤหัสปิดไป ก็เป็นแท่งแดงเล็กๆ ก่อนหน้านั้นวันพุธเนี่ยก็เป็นแท่งเขียวมีการ rebound ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นแท่งแดงลงสุดๆลงมานะแล้วก็เอ่อมา rebound เอาวันพุธ วันพฤหัสก็ย่อตัวลงมานะตอนนี้ดูจากกราฟเนี่ยเอ่อที่น่าสนใจนะอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราเคยพูดกันไปแล้วว่าเนี่ยถ้าเดี๋ยวผมจะใช้ cursor เป็นตัวอย่างตรงเนี้ยตัวที่ตำแหน่งตัวเนี้ย ซี ซี ไอ เนี่ยเดี๋ยวผมเลื่อนขออนุญาตเลื่อนกราฟมาทางนี้นิดหนึ่งนะให้มันพ้นตัวเลขเดี๋ยวจี้นี่ไปใหม่ปุ๊บเนี่ยอย่างบริเวณที่ผมให้จี้ cursor ไปเนี่ยก็เป็นหุ้นขาขึ้นพอขาขึ้นจนถึงจุดแล้วทำมุมเป็นหัวแหลมๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะลงแต่ว่าตอนนี้จริงๆที่ peak peak ก็คือตำแหน่งแท่งเทียนสีแดงเนี่ยมัน peak ขึ้นไปแล้วก็ย่อตัวลงมานะปุ๊บเอ่อตัว ซี ซี ไอ เนี่ยซึ่งอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ได้ peak ที่ตำแหน่งแท่งเทียนสีแดงนะฮะมันมา peak อ่ามัน peak ที่แท่งเทียนสีเขียวต้องขออภัยแล้วก็พอเลื่อนมาเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยมัน peak ขึ้นไปแต่ว่าตัว ซี ซี ไอ เนี่ยมันย่อตัวลงมาแล้วนะมันก็ต่างกันคือว่าก็คือมันจะจับตัว ซี ซี ไอ เนี่ยมันจะจับ peak ที่มันเป็นแท่งสีเขียวเป็นหลักนะเห็นว่าตรงนี้มันพอเป็นแท่งสีแดงถึงแม้มันจะ peak เนี่ยแต่ตัว ซี ซี ไอ มันจะเลยไปแล้วแต่ว่าตัว peak เนี่ยจะมาเกิดขึ้นที่ที่ เอ่อ เอ ดี เอ็กซ์ เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันก็จะ peak เป็นหัวแหลมๆสีขาวๆเนี่ยฮะ เอ ดี เอ็กซ์ จะอยู่กราฟอันที่สองพออันที่สามพออันที่สี่เนี่ยที่สามเนี่ยมันจะเป็น True Strength ที่สี่เนี่ยมันจะเป็นเอ่อ Stochastic Stochastic เนี่ยมันก็จะมา peak เช่นกันครับเพราะฉะนั้น เอ่อเวลาเราดูกราฟเนี่ยเราก็ต้องพิ พิจารณาดู หลายๆกราฟเพื่อให้มันสอดคล้องกันนะ นะ แต่นี้ พอมันมีหัวแหลมนี่แน่นอนมันก็จะเป็นสัญญาณ พอมันพีคไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสัญญาณ bearish ลงมานะก็คือหลังจากนั้นกราฟมันก็จะร่วงลงมานะ ร่วงลงมาเรื่อยๆ นะอาจจะมีขึ้นไปบ้างเนี่ยกราฟเนี่ยเดี๋ยว คราวหน้าเนี่ยเราคงต้องมาเจาะลึกว่าทำไม เอ่อจริงๆ ตัว ซี ซี ไอ เนี่ยมันควรจะมีเส้น เส้นแบ่งอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นศูนย์ทีนี้เขาไม่ได้แบ่งมาเราอาจจะทำเส้นแบ่งไว้จะได้รู้ว่าตอนนี้มันตัดลงตรงบริเวณไหนใช่ไหมแต่จริงๆมันจะตัดลงบริเวณตรงเส้น เอ่อยี่สิบวันซึ่งเป็นเส้น ใน ในกราฟอันนี้มันจะเป็นเส้นสีส้มนะ เส้นสีขาวมันจะเป็นเส้น กราฟแท่งเทียนเป็นเส้นสีขาวมันจะเป็นเส้นแปดวันและเส้นสีเขียวจะเป็นเส้น ห้าวัน ถ้าเป็นสีสีดำที่เคยทำเนี่ยมันจะมองไม่เห็นว่าพื้นเป็นสีดำนะ ก็เลยต้องใช้เส้นสีขาวนะ อย่างตัวเนี้ย พอพอมันพีคมาแล้วเนี่ยมันจะขึ้นอีกทีเนี่ยถ้าปลายข้างล่างหัวแหลมคุณลองสังเกตดูปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดเอ่อ divergence อ่า แล้วเอ่อตัว ใน ซี ซี ไอ แล้วแล้วตัว กราฟแท่งเทียนแท่งต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นขาขึ้นหรือ คุณอาจจะดูที่ stochastic ก็ได้นะปุ๊บเนี่ย stochastic ก็คือกราฟอันที่สี่ นะ ของของ index นะกราฟแท่งเทียนเราไม่นับเรานับ ตัว indicator สี่ตัวที่เราเปิดอยู่นะปุ๊บ ถ้าถ้าสมมุติ เอ่อ true strength เรายังไม่ใช้เนี่ยเราก็ ใช้วิธีปิดตาลงไปได้ก็ปิดนะปุ๊บแล้วก็ ทำให้ อันนี้ดูดูกราฟทั้งหมดใช่ไหมถ้าจะดูร่วมด้วยร่วมด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวผมต้องหา อ่ะแล้วก็ยืดตรงนี้ขึ้นไปแทนนะตัวนี้มันปิดอยู่ปุ๊บเนี่ย เออ คุณ คุณก็ จะเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ พอ มันตกลงเสร็จปุ๊บมันเป็นขาขึ้นเมื่อไหร่ก็ตัวเส้นสีน้ำเงินมันจะทับ เส้นสีแดงของ stochastic นะปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็มันจะเริ่มเป็นขาขึ้นก็คือมันเป็นรอบไซเคิลของมันแหละนะฮะ พอ เราก็จะเห็นช่วงไหนที่เราจะเล่นใช่ไหมที่มันเป็นขาขึ้นเราก็เล่นตรงนั้นแหละนะปุ๊บเนี่ยแต่ว่าเราจะซื้อ เอ่อ ตรงนี้ได้ต่ำจริงหรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับการเข้าซื้อของเรานะฮะปุ๊บอ่า แล้วก็ มัน จะกลับมา ลงอีกทีจนหัวมันแหลมๆเมื่อไหร่นะฮะปุ๊บเนี่ยก็คือยิ่งแหลมมากเลยมันยิ่ง มันก็คือถึงจุด peak มันที่อยู่ใน cycle นั้นเนี่ยอย่างเงี้ย ไอตัว ซี ซี ไอ กับตัว ตัว Stochastic เนี่ย มัน จะ peak ไม่เท่ากันนิดหนึ่งนะ วิธีการคำนวณหรือการจับ ตัว peak เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นแท่งเทียนสีเขียวนะอีกอันหนึ่งเป็นแท่งเทียนสีสีแดงซึ่งสูงกว่านิดนิดหนึ่งเนี่ย ปุ๊บพอ peak เสร็จปุ๊บเนี่ย เออ แต่คราวนี้มันลงมันลงนิดเดียวนะไม่ลงมากแล้วก็วกวกขึ้นไป อีกครั้งหนึ่ง พอมัน peak เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะลงพอลงเสร็จปุ๊บตัวนี้ก็ เราก็จะมาพูดถึง ขาลงของ ตัว สุดท้ายที่เราจะเข้าซื้อถูกไหมฮะ พอมาถึงแท่งเนี้ย เอ่อถ้าดูจาก ซี ซี ไอ เนี่ยถ้าเข้าไปดูเนี่ย เออ ถ้าตำแหน่งเนี้ย มันเหมือนเป็น divergence อยู่นะ หรือบางคนก็เรียกว่า คือมันลงมาจนสุดแล้วแล้วมันมันมันเด้งขึ้น ปุ๊บเนี่ย ก็คือ บริเวณตรงนี้ ซึ่งถ้าดูจากกราฟ เอ่อ stochastic เนี่ยคุณก็จะเห็น ร่อง ตรงนี้ถูกไหมฮะว่า เวลาเวลาเราซื้อเนี่ยเราควรจะ ซื้อเพราะเวลามันลงร่องเนี่ยเรารู้ว่ามันลงแต่ว่า มันจะลงต่อหรือเปล่าไม่รู้เราก็ต้อง อาจจะต้องซื้อตัวถัดไปนะเพราะว่า กว่ากราฟมันจะขึ้นมันก็ต้องรออีกอีก step หนึ่ง อย่างเนี้ยเอ่อถ้าเราอยากจะ จับให้มัน ครั้งสุดท้ายมันเนี่ยก็คือเราต้องเปลี่ยนเป็นทำ time frame เอ่อ ชั่วโมง นะเราก็จะไปเล่น cycle สุดท้ายไปดูอีกทีหนึ่งแต่ cycle สุดท้ายบางทีมันก็ออกมาเนี่ยดู ดูอย่าง ซี ซี ไอ นี่ใช่ไหมครับ ซี ซี ไอ จริงๆมันกลับมาเป็นคล้ายๆเป็น bearish เลยนะ ปุ๊บเนี่ย เอ่อเพราะฉะนั้น เอ่อเราต้องพิจารณาดีๆดูนิดนึงว่า ตัว สัญญาณมันเป็นสัญญาณอะไรแน่แต่ว่าตอนนี้ถ้าดูจาก stochastic เนี่ย สีน้ำเงินเนี่ยมันมาอยู่ใต้สีแดงใช่ไหมครับ เอ่อ ซึ่ง ในตำแหน่งนี้ถ้าดู time frame หนึ่งชั่วโมงก็ไม่ควรเข้าซื้อเพราะว่ายังไม่จบ cycle จนกว่า แท่ง จนกว่าสีสีน้ำเงินเนี่ยมันจะ ออก ออกหน้าหรืออยู่ด้านหน้าของหรืออยู่ด้านบนของ เส้นสีแดงเพราะฉะนั้น ถ้าดูใน time frame day เนี่ย ก็จะไม่เหมือนกับ time frame ชั่วโมงตัวนี้ก็เดี๋ยวต้องรอ confirm วันจันทร์ว่าตัวนี้ เราควรจะเข้าซื้อใน cycle ตรงไหนแน่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น time frame day เนี่ย เอ่อ สัญญาณมันเหมือนที่ว่าพอจะเข้าซื้อได้นะ แล้วตัว ตัว Stochastic เนี่ยมันสีน้ำเงินมันอยู่เหนือสีแดง อันนี้ ค่อนข้างจะชัวร์ ถ้าเราเล่น time frame day เราก็ต้อง ทุกครั้งเราจะซื้อขายเราก็ต้อง time frame day ตลอด ถ้าเรา เอ่อ เข้าออกด้วย time frame ชั่วโมงเราเวลาเราจะตัดสินใจเราต้องตัดสินใจด้วย time frame ชั่วโมงนะครับ อันนี้ อันนี้ตัว BCPG เนี่ยผมเข้าใจว่าตอนนี้มันลงมา ต่ำสุดแล้วแต่ยังเพื่อความชัวร์ถ้าคุณ search เข้าไป ใน กราฟเนี่ยก็จะเห็นว่า เส้นห้าวันกับเส้นแปดวันเนี่ยมันยังอ้าอยู่เลยไม่ไม่หุบเข้าเพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะเอาชัวร์คุณต้องรอ ให้ เส้นสีเขียวห้าวันเนี่ยเข้าไปใกล้กับเส้นสี ขาวซะก่อนนะ ถึงแม้มันจะซื้อได้ก็จริงแต่ถ้าเกิดคุณเสี่ยงอันนี้ก็บางคนเขาแบบว่าเล่นแบบ aggressive นะฮะ ปุ๊บ ก็คือเสี่ยงซื้อก่อนอะไรเงี้ยก็ก็ทำได้เช่นกันแต่ว่าโอกาสที่มันจะลงต่อมีก็ก็ยังมีนะดังนั้นเอ่อถ้าเป็นผมผมจะรอให้มัน เส้นสีเขียวเนี่ย ไป ไปทาบกับเส้นสีขาวซะก่อนหรือตัดกันได้ยิ่งดีฮะอันนี้ถ้ารอได้นะปุ๊บเนี่ย อาจจะกำไร ลดลงไปนิดนึงแต่ว่ามันจะชัวร์ยิ่งขึ้นขนาดบางทีมันตัดไปแล้วเนี่ย มันยัง เอ่อลง มีโอกาสลงมาได้ตลอดเพราะว่าเวลาเราไม่สามารถจะเข้าใจจิตวิทยาของคนอื่นในการซื้อขายของเขาหรือว่าของเจ้านะฮะปุ๊บเพราะนั้นเราต้องเอาอะไรเป็นมาตรฐานตัวหนึ่งนะฮะอย่างผมผมก็จะใช้ ถ้าไม่แน่ใจได้ตัวกราฟ ซี ซี ไอ หรือ Stochastic เนี่ยผมก็จะดูกราฟ ตัวที่มันพอตอยู่บน ทั้ง Bollinger Band ทั้ง กราฟแปดวันและห้าวันมันตัดกัน หรือยังหรือมันใกล้กันหรือยังอาจจะดูตัว True Strength ประกอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อความมั่นใจฮะ นี่ก็ลองเป็นครั้งแรกเอามา capture จากหน้า iPad นะปุ๊บเนี่ย สีสันและกราฟ ดูชัดดีนะก็ เอามาแชร์กันสวัสดีครับ